รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้คนพูดถึงสถิติการยิงประตูสูงสุดตั้งแต่ประเทศไทยเราเคยมีลีกมาเป็นพี่รณชัยนะ
ครับ
มุ้ยอีกแค่ลูกเดียวก็เทียบเท่าแล้วก็มีโอกาสแซง
ก็ดีใจครับในผมว่าใน22ประตูเลยที่ผมทำได้ตอนเนี้ย มันตอบแทนความที่แบบผมทุ่มเทเหนื่อยมาแล้วก็
อืม
รวมทั้งทีมประสบความสำเร็จด้วยอะไรเงี้ยผมว่ามันคุ้มค่าแล้วมันก็
อืม
หายเหนื่อยใน 7-8 เดือนที่ทำงานหนักมา
ครับโอกาสที่จะมาถึงเทียบใกล้เคียงสถิติเก่าขนาดนี้มันยากนะก็แปลว่าต้องหวังละอีก2เกมที่เหลือว่าหวังเท่าหรือแซง
ใช่ครับผมว่ามันอาจจะ ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่ง 22ประตูที่พี่รณชัยเขาทำได้อะไรเงี้ยมันอาจจะแบบทีมมันอาจจะไม่ได้18ทีมเหมือนตอนนี้อะไรเงี้ย
อ่า เออ
ผมว่าแต่ว่า22ประตูที่ทำได้อะไรเงี้ยมันผมว่ามันดีใจแล้วอะ
อืม อืม
มันพอใจกับผลงานที่ทำได้22ประตูแต่ว่ามันก็มีอีก2นัดอะไรเงี้ยผมก็อยากทำให้ดีสุด ที่มันมีโอกาส
ครับพบกับทีมท่าเรือเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเหมือนเขาจะย้ายกลับไปเตะที่ท่าแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีอัตราเสี่ยงมากต่อการตกชั้น จากการเจอเราฮะ
ก็ยังมองว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยากที่
อืมอืม
SCG เมืองทองจะไปเจออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็น สนามบรรยากาศแฟนบอลแล้วก็
เออ
ผมว่าทีมที่ มี อัตราการเสี่ยงการตกชั้นอะไรเงี้ยมันเล่นด้วยไม่ง่ายเขาต้องสู้เขาต้อง พยายามรักษาพื้นที่หรือว่าอยากได้3แต้มจากเราอะไรเงี้ย
อืม
มันยากกว่าเกมปกติทั่วไปซึ่ง ความทุ่มเทหรือว่าแรงกดดันมันจะน้อยอะไรเงี้ยผมว่า มันเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ยากแน่นอน
ครับแต่ว่าสถิติในเรื่องการไม่แพ้ใครก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับเรา
ใช่ครับเราก็อยากรักษาสถิติตรงนี้ไว้ผมว่า
ครับ
มันไม่รู้อีกกี่ครั้งที่จะมีโอกาสที่จะแบบไม่แพ้ใครเกือบทั้งฤดูกาลอะไรเงี้ยผมว่ามันหายากในไทยแล้วก็
อืม ใช่
ผมว่าตั้งแต่เตะบอลมามันใกล้เคียงที่สุดแล้วอะผมก็อยากทำให้มันได้ผมอยากเก็บความทรงจำดีๆที่แบบว่าเป็นแชมป์โดยไม่แพ้ใคร
อืม
ให้มันรู้สึกดีกับตัวผม
ครับก็ยังไงก็อยากให้กองเชียร์ของเราไปให้กำลังใจเช่นเคยนะฮะมีมาเยอะเราก็ทุ่มเทเพื่อกองเชียร์เยอะๆนะ
ครับก็อยากเห็น กองเชียร์ SCG เมืองทองครับก็90นาทีผมเชื่อว่าจะได้ยินเสียงเชียร์แน่นอนก็
ครับ อ่า
เชิญชวนทุกคน